ฝึกสมาธิช่วยลดความว้าวุ่นจากโควิด สิบเก้า เป็นโปรแกรมวันแรกนะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำเข้าใจกันก่อนว่าจิตพื้นฐานของเราเนี่ยชอบสะสมความคิดลบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างข่าวที่เรารับรู้เนี่ยข่าวลบๆเนี่ยมันจะอยู่ในจิตใจเรามากเลยเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า การฝึกสมาธิเนี่ยจะเป็นการฝึกให้จิตเราหยุดคิดนะครับ ถ้าเราหยุดคิดได้จนกระทั่งเกิดความสงบ มันจะนำมาซึ่งความผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจครับ ซึ่งการฝึกสมาธิในโปรแกรมนี้เราจะใช้ ด้วยการรู้ลมหายใจครับ เพราะลมหายใจที่ปลายจมูกนั้นเป็นลมหายใจที่เบามากๆ การที่จะรับรู้ลมหายใจที่เบามากๆนั้น เราจะต้องหยุดคิดก็คือจะต้องอยู่กับโฟกัสของลมหายใจจนกระทั่งต้องหยุดคิดนะครับ กระบวนการนี้เนี่ยถ้าเราทำไปอย่างต่อเนื่อง ก็จะมีอุปสรรคที่สำคัญอยู่สองอย่าง ที่ทำให้เราทำอย่างต่อเนื่องได้ยาก ตัวแรกก็คือเรื่องของความคิดจากจิตใต้สำนึก โดยโปรแกรมนี้จะสอนให้รู้ลมหายใจด้วยการเลือกรับรู้นะครับ เวลานั่งสมาธิก็หายใจเข้ายาวก่อน สังเกตสัมผัสเล็กๆของลมหายใจที่ปลายจมูก ข้างไหนชัดก็โฟกัสที่ข้างเดียว ตรงจุดที่ชัดที่สุดของข้างนั้น เราก็จะเริ่มหยุดคิดได้ละ แต่ความคิดจากจิตใต้สำนึกมันหยุดยาก มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นครั้งคราว ถ้าท่านเข้าใจนะครับ ไม่คิดตาม เตือนตัวเองให้กลับมาหยุดคิดคือกลับมารู้ลมหายใจใหม่ ความคิดจากจิตใต้สำนึกนั้นก็จะค่อยๆถูกปลดปล่อยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเบาบางลง เราก็จะเริ่มอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่องและเกิดความสงบ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยคนจำนวนมากที่นั่งสมาธิไม่สงบเนี่ยเพราะไปจัดการกับความคิดที่มาจากจิตใต้สำนึกไม่ถูกวิธีนะครับ เช่นไปห้ามมัน ซึ่งการห้ามก็คือการคิดนั่นเอง หรือไปว้าวุ่นกับมัน ซึ่งก็เป็นความคิดอีกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับว่าให้รู้ตัวไม่คิดตามปลดปล่อยมันไป ด้วยการกลับมาหยุดคิดหรือกลับมารู้ลมหายใจใหม่ อาจจะหายใจเข้ายาวสักครั้งสองครั้ง พอท่านทำอย่างนี้ได้นะครับ การนั่งท่านก็จะเริ่มสงบ ก็จะมีอุปสรรคที่สำคัญตัวที่สองก็คือเรื่องของความง่วง ความง่วงนี้มาเพราะว่าอะไรครับ เพราะจิตเราเริ่มสงบ จิตเรายังเป็นจิตพื้นฐาน มันก็จะมีความคุ้นเคยว่าถ้าฉันไม่ตื่นฉันก็จะหลับ ซึ่งการง่วงก็คือเริ่มเข้าสู่อาการหลับนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรจากง่วงก็คือหลับตื้นก็จะกลายเป็นหลับลึก ซึ่งกลายเป็นการหลับจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้องจัดการกับความง่วง ซึ่งวิธีการที่สำคัญก็คือทำให้เราตื่นตัว เช่น ยืดตัวให้ตรง หรือว่าหายใจเข้าออกลึกๆ สักครู่หนึ่งให้ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมากๆ หรือจินตนาการเป็นแสงไฟที่สว่างมากๆให้หายง่วง เราก็จะกลับมารู้ลมหายใจใหม่ดูไปให้ต่อเนื่องนะครับ กระบวนการฝึกแบบนี้ที่ท่านทำไปอย่างชำนาญเนี่ยนะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะมีความสงบ แล้วก็มีความผ่อนคลายของร่างกายและจิตใจ ซึ่งจะช่วยลดความว้าวุ่นที่สะสมมาในแต่ละวันจากการที่เรารับฟังข่าวสารข้อมูลต่างๆมากมายนะครับ ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเราจะทำให้ สุขภาพเราดีขึ้น เพราะว่าจิตที่ว้าวุ่นเนี่ยนะครับมันจะทำลายสุขภาพของเราทำให้เรานอนไม่หลับพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ภูมิคุ้มกันลดลง เพราะว่าร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนบางชนิดที่จะไปกดภูมิคุ้มกันนะครับแต่ว่าความสงบจะออกฤทธิ์ตรงข้ามเพราะท่านฝึกความสงบนี้ได้เนี่ยนอกจากร่างกายจะดีขึ้นภูมิคุ้มกันร่างกายจะดีขึ้นแล้วนะครับท่านก็จะทำกิจต่างๆได้ดีขึ้นเมื่อออกมาจากความสงบตรงข้ามกับเวลาที่เราว้าวุ่นใจเราจะทำอะไรให้ดีได้ยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดของโปรแกรมนี้ก็คือถ้าท่านมีความสงบจากการฝึกสมาธินะครับจะช่วยให้ท่านฝึกสติซึ่งจะเป็นการฝึกขั้นต่อไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นครับขอให้ท่านได้ทดลองฝึกนะครับการนั่งสมาธิสิบนาทีตามลิงก์ที่ปรากฏข้างล่างนี้ครับ